สวัสดีครับผม ผมบอยวัชภูมินะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับผมที่เราจะได้ทดลองสินค้า ครีมทาถุงใต้ตาที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกนะฮะต้องย้ำคำว่าในโลกนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาดูไบหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยครับรวมถึงประเทศไทยเนี่ยกำลังตื่นตัวกับสินค้าตัวนี้อย่างมากนะครับนั่นก็คือครีมทาถุงใต้ตา วันนี้ผมอยู่กับพี่วิวนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่วิวมีปัญหาถุงใต้ตาไหมโดยส่วนตัว
ก็มีนิดนึงค่ะ
มีนิดนึงก็คือไม่เยอะมากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่มีไม่เยอะเนี่ยผลลัพธ์อาจจะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแต่สำหรับท่านใดที่มีอายุและมีถุงใต้ตาเยอะนิดนึงเนี่ยอาจจะผลลัพธ์ชัดเจนมาก ดังนั้นสินค้าตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการความสวยงามวัยหนุ่มสาวหรือว่าคนที่เป็นช่างทำช่างแต่งหน้านะครับทำแต่งหน้าให้ลูกค้าเลยเงี้ยถ้าเกิดมีสินค้าตัวนี้ติดไว้เนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทดลองกันครับผมน้องน้ำชากำลังจะ ทำการ เอาเนื้อครีมนะครับ แตะไว้ตรง ขอบตาของทางพี่วิวนะครับผมคุณวิวนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันชัดๆนิดนึงนะครับผม ไม่ต้องทาดวงตานะครับผมทาขอบใต้ตาพอ โอเคทีนี้เนี่ยครับ โอเคนะครับ พี่วิวรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ เริ่มรู้สึกอะไรยังไงไหม
ยัง
ยังใช่ไหมฮะโอเค รู้สึกยังไงบรรยายให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้ด้วยนะครับว่ามันเริ่มรู้สึกยังไงตั้งแต่ทาลงไปมันเริ่มรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้รู้สึกเหมือนมันตึงๆค่ะ
ตึงๆใช่ไหมฮะ อ๋อ ฮะ รู้สึกว่ามีอะไรทำร้ายหรือว่า <laughs> กำลังทำบางอย่างอยู่บน
ใช่
ใบหน้าเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกเหมือน นะฮะ
มันเริ่มดึงมันเริ่มบวม มันขยิบขยิบขยิบ
อ๋อ รู้สึกอาการ น่าจะนึกออกนะฮะก็ โอเคนะครับผลลัพธ์เริ่มที่จะเริ่มเห็นความต่างนิดนึงแล้ว นะฮะก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าทางพี่วิวเนี่ยครับเป็นคนที่ไม่มีปัญหาถุงใต้ตาสักเท่าไหร่ นะครับผมดังนั้นผลลัพธ์อาจจะไม่ชัดเจนมาก นะครับ
ไม่ยุบแล้ว
ก็ถือว่า มีผลลัพธ์นะฮะ
มันรู้สึกตึงๆ
รู้สึกตึงๆใช่ไหม
ยุบ
ลองยิ้มหน่อยครับยิ้มได้ไหม ยิ้มได้ปกติไหม
ชัดเจนไหมเลย
รู้สึกยิ้มได้ใช่ไหม
ค่ะยิ้มได้
โอเคครับผมก็ยิ้มได้เนี่ยฮะผ่านไปไม่ถึงประมาณ แค่ไม่กี่นาทีนะฮะ ก็เริ่มรู้สึกผลลัพธ์ตาสองข้างก็จะ เห็นนะ ก็จะมีความต่างอยู่ นิดนึงนะฮะเนื่องจากพี่วิวเป็นคนที่ไม่มีถุงใต้ตา เยอะนะฮะ โอเค โอเคเยี่ยมยอดครับผม โอเคครับ